อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 1887 ขัดขวาง หิมะและสายลมหนาวเย็นพัดผ่านในค่ำคืน หลังจากตรวจพบว่ามีเมืองอยู่หวังหลินก้าวเดินเข้าเมืองโดยไม่รู้เหตุผลว่าทำไมถึงต้องการมาที่นี่ บางทีข้าอาจกำลังค้นหาความรู้สึกของการเป็นคนธรรมดา หวังหลินก้าวเดินเข้าไปในหิมะจนเกิดเสียงเกล็ดหิมะอันหนาวเย็นหล่นลงกระทบใบหน้า เขาเดินจากเมืองด้านหนึ่งไปสู่อีกด้านหนึ่ง ทิ้งรอยเท้าเอาไว้แต่มันก็ถูกหิมะปกคลุมอย่างรวดเร็ว พอถึงอีกด้านของเมือง หวังหลินมองกลับมาระหว่างทางเขาเห็นทั้งเมืองมีแสงนับหมื่นแห่งส่องสว่างจากทุกมุมบ้าน อย่างไรก็ตามกลับไม่มีความรู้สึกอบอุ่น เขาเสมือนรอยเท้าที่โดนหิมะปกคลุมเขาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับที่นี่ ถือว่าเป็นครั้งแรกที่หวังหลินเกิดความรู้สึกอธิบายไม่ได้เช่นนี้ เขาเข้าใจอย่างหนึ่งว่า ในขณะที่ระดับบ่มเพาะเพิ่มขึ้นจะค่อยๆสูญเสียฟางเส้นสุดท้ายของการเป็นคนธรรมดา หวังหลินรู้มาว่าการเปลี่ยนตัวเองกลับเป็นคนธรรมดานั้นมีขีดจำกัดอยู่ที่3ครั้ง หลังจากผ่านครั้งที่3ไปจึงถือเวลาต้องตัดออก มันเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจ เขาต้องการพักผ่อนในเมืองและเฝ้าดูชีวิตของคนธรรมดา แต่กลับไม่สามารถเอาจิตใจลงไปเต็มที่ได้อีกแล้ว จิตใจข้าไม่สงบนิ่งอีกแล้วใช่หรือไม่ หวังหลินมองไปยังหิมะในท้องฟ้า ยืนอยู่ข้างประตูอย่างโดดเดี่ยวปากยังคงพึมพำกับตัวเอง ตอนนี้ข้ามี8แก่นแท้อีกแค่1แก่นแท้ก็จะบรรลุขั้นแก่นแท้ดับศูนย์ หลังจากนั้นข้ามนอไอจอว่าจะสามารถผ่านด่านวิบากแก่นแท้ทั้ง9ได้อย่างรวดเร็ว บางทีจิตใจข้าอาจไม่สงบนิ่งแต่ข้ารู้ว่าสักวันหนึ่งมันจะสงบนิ่งและข้าจะสามารถรู้แจ้งได้ หวังหลินเข้ามาแต่จากไปด้วยความรู้สึกทุกข์ราวกับเขาได้สูญเสียบางอย่างและไม่สามารถค้นหามันเจอ นี่คือราคาของความแข็งแกร่งหวังหลินก้าวเดินผ่านประตูเมืองอย่างเงียบงัน ใบหน้าเผชิญกับสายลมจนเขาเดินห่างออกไปจากเมืองช้าๆ แสงนับหมื่นส่องอยู่ด้านหลังเขาและเปล่งความอบอุ่น หวังหลินรู้สึกถึงความอบอุ่นแต่ไม่สามารถแตะต้องมันได้ เสียงลมหวีดดังลอดผ่านหิมะ จนค่อยๆกลายเป็นเสียงเพลงแห่งสายลมและหิมะที่อยู่กับร่างดันโดดเดี่ยวของหวังหลิน ไม่กี่เดือนต่อมาในทะเลโอสถซึ่งพังทลายไปแล้วที่นี่กลายเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ที่ไม่มีอะไรอยู่ ไม่มีร่องรอยแห่งชีวิตมีเพียงความอ้างว้างและความตาย หวังหลินปรากฏตัวอยู่ในท้องฟ้าเหนือทะเลโอสถนี่เป็นครั้งที่สองที่เขามาที่นี่ ขณะที่หวังหลินก้าวเดินผ่านทะเลโอสถเขาส่งสัมผัสวิญญาณออกไป ยิ่งไปใกล้แคว้นมันเขียวมากขึ้นยิ่งระมัดระวังมากกว่าเดิมผ่านไป1 เดือนหวังหลินจึงได้ก้าวเข้าสู่แคว้นมันเขียวเขาสัมผัสกลิ่นอายมืดมนที่กำลังห่อหุ้มทั่วทั้งแคว้นได้ กลิ่นอายนี้มีความกระหายเลือดและเย็นเยียบปรั่วไหลออกมา แม้แต่เซียนอสูรหรือคนธรรมดาที่เกิดขึ้นบนแคว้นแห่งนี้ยังแฝงความชั่วร้ายตามธรรมชาติแผ่นดินของแคว้นมันเขียวแตกต่างอย่างมากจากแคว้นกระทิงสวรรค์มีภูเขาเพียงไม่กี่ลูกส่วนใหญ่พื้นที่มีแต่หนองบึงกว้างใหญ่ไร้ขอบเขต ราวกับมีตำนานน่ากลัวอยู่หลายเรื่องแค่เดินเข้ามาก็ทำให้ขนลุกขนพองได้แล้ว หวังหลินไม่ชอบแคว้นมันเขียวอย่างมาก ในแคว้นมันเขียวไม่ได้มีเซียนทรงพลังเหลืออยู่มากนักที่มีอยู่ส่วนใหญ่เป็นเซียนอ่อนแอที่ไม่ได้เป็นภัยคุกคามต่อหวังหลิน อย่างไรก็ตามเขายังคงประคองจังหวะเช่นเดิมเพื่อให้ใช้บิดมิติผ่านแคว้นมันเขียวต่อไป เขาสัมผัสได้ว่าส่วนลึกภายในแคว้นมันเขียวมีพลังลึกลับสายหนึ่งพลังนี้เต็มไปด้วยพลังมารอันมหึมา ตามแผนที่บนกระดองเต่าที่นั่นคือตำแหน่งของอารามแมงป่องมันเขียวแคว้นกระทิงสวรรค์ไม่ได้มีอารามกระทิงสวรรค์อารามแบบนี้จำเป็นต้องได้รับการอนุญาตจากจักรพรรดิหากไม่ได้รับอนุญาตก็ไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้ พลังมารรุนแรงมากพอที่จะส่งผลกระทบต่อจิตใจของผู้คน หวังหลินไม่ได้เข้าไปที่นั่นแต่เดินทางอ้อมไปยังชายแดนของแคว้นเมิ่งตู่ เวลาผ่านไปหลายเดือนอย่างช้าๆช่วงระหว่างนี้หวังหลินเจอกับเซียนอยู่บ้างแต่ไม่มีใครสามารถหยุดเขาได้ผ่านไปอีกหลายเดือนหวังหลินจึงปรากฏตัวที่ชายแดนของแคว้นมารเขียว ตรงชายแดนสู่แคว้นเมิ่งตู่มีเทือกเขาแห่งหนึ่งที่หาได้ยากในแคว้นมารเขียว มันทอดยาวและคล้ายจะเชื่อมต่อกับฟ้าดินผ่านเทือกเขานี้ไปเขาจะอยู่บนแผ่นดินของแคว้นเมิ่งตู่หวังหลินยืนอยู่ใต้เทือกเขาจ้องมองภูเขาที่สูงตระหง่านด้วยท่าทีสงบนิ่งเขาสัมผัสถึงต้นตอพลังมารอันมหึมาตรงยอดเขาซึ่งควบแน่นเป็นแมงป่องสองตัวพวกนั้นคือผู้ส่งสารมารเขียวทั้งสองคน ด้านหลังพลังมารทั้งสองมีปราณกระบี่ขนาดมหึมาตรงยอดเขา พอหวังหลินมาถึงพลังปราณกระบี่โบราณจึงได้ปลดปล่อยกลิ่นอายทำลายล้างฟ้าดินพลางลอยตัวอยู่บนยอดเขา นี่เป็นครั้งแรกที่หวังหลินได้เผชิญกับพลังอำนาจที่สามารถหยุดเขาได้ในแคว้นมารเขียวเขาสัมผัสกลิ่นอายคุ้นเคยออกมาจากกระบี่เล่มนั้นได้ นั่นหมายความว่าหวังหลินตัดสินใจออกมาผ่านแคว้นมารเขียวเป็นเรื่องที่ถูกต้อง หากเขาไปทิศทางอื่นคงเจอกับอุปสรรคมากกว่านี้สามคนประเมินค่าไว้สูงมาก หวังหลินก้าวเดินเข้าสู่ภูเขาวินาทีที่ก้าวเท้าออกไปกลิ่นอายมันเขียวทั้งสองจึงพุ่งออกมา พวกเขาเหมือนแมงป่องมันเขียวดุร้ายสองตัวที่กำลังพุ่งลงมาจากยอดเขาเข้าหาหวังหลิน หลังจากนั้นไม่นานเงากระบี่โบราณตรงยอดเขาส่งเสียงหึงอย่างรุนแรง มันกวาดออกไปและฟันลงมาตามร่างเงาเบื้องหน้า โลกสั่นสะเทือนไปทั่วพลังอำนาจของกระบี่เล่มนี้ดุดเข้ามาแทนที่แสงทุกอย่างในโลกราวกับเป็นแสงในอวกาศหวังหลินกระพริบตาเย็นเยียบรอยสักบนใบหน้าด้านขวาเรืองแสงขึ้นมา เปลี่ยนกลายเป็นเส้นด้ายสีดำนับไม่ถ้วนเข้าห่อหุ้มหวังหลินและเปลี่ยนกลายเป็นชุดเกราะห่อหุ้ม จนเหลือเพียงเรือนผมสีขาวและดวงตาเย็นเยียบ หลังจากหวังหลินสวมเกราะวิญญาณกลิ่นอายจึงระเบิดออกมาบรรลุขั้นวิบากดับสูญระดับต้นในทันที เขาก้าวออกไปประชิดแมงป่องมันเขียวตัวแรก ก่อนที่หวังหลินจะได้โจมตีผู้ส่งสารมันเขียวเผยใบหน้าบ้าคลั่งเขาไม่ได้ใช้วิชาอันใดออกมา ทันทีที่หวังหลินมาถึงฝ่ามือกลับสร้างผนึกและชี้ตรงกลางหน้าผากตัวเอง จากนั้นไม่นานมีกลิ่นอายหน้าขนลุกโผล่ออกมาทั่วร่างผู้ส่งสารขั้นวิบากดับสูญระดับกลางกลับเลือกทำลายตัวเอง นี่เป็นการทำลายตัวเองโดยไม่ลังเลและเขาระเบิดร่างทันที การทำลายตัวเองของเซียนขั้นวิบากดับสูญระดับกลางนั้นทรงพลังมากพอจนสั่นคลอนได้ทั้งแคว้นมันเขียว พลังนี้แม้แต่เซียนขั้นวิบากดับสูญระดับปลายยังต้องข่มงดคิ้ว ไม่รู้ว่ากินดีหมีหรือกินอะไรมา หลังจากผู้ส่งสารคนแรกระเบิดอีกคนด้านหลังเขาก็เลือกทำลายตัวเองเช่นเดียวกันการทำลายตัวเองของเซียนขั้นวิบากดับสูญระดับกลางสองคนนั้น สามารถทำให้เซียนขั้นวิบากดับสูญระดับปลายล่าถอยได้แล้วพอผู้ส่งสารระเบิดตัวเองไปสองคนหวังหลินดวงตาส่องสว่างและเกิดวิกฤตอันรุนแรงขึ้นทันทีวิกฤตนี้ไม่ได้มาจากพลังทำลายล้างตัวเองแต่เป็นเหตุผลว่าทำไมทั้งสองถึงตัดสินใจระเบิดตัวเอง การต่อสู้ยังไม่ได้เริ่มต้นแต่กลับเลือกระเบิดตัวเองเช่นนี้มันประหลาดเกินไป อีกทั้งด้านหลังทั้งสองคือเมคาสูญสิ้นที่ควบคุมพลังปราณกระบี่ทรงพลัง ทั้งสามสามารถต่อสู้กับหวังหลินได้ดังนั้นไม่จำเป็นต้องทำลายตัวเองเลยมีบางอย่างผิดปกติการจะสังเวยชีวิตของผู้ส่งสารมันเขียวขั้นวิบากดับสูญระดับกลางจำนวนสองคนแคว้นมันเขียวต้องเกิดเรื่องบางอย่างและไม่อยากปล่อยหวังหลินออกไปจากที่นี่ง่ายๆเสียงดังสนั่นกึกก้องหวังหลินดวงตาส่องสว่างขึ้นมาแขนขวายื่นออกไปดึงเกราะธาตุดินรูปร่างมนุษย์เพียงสะบัดแขนจึงเกิดแสงสีเหลืองน้ำตาลเข้าห่อหุ้มร่างกาย หลังจากนั้นไม่นานหวังหลินจึงระเบิดระดับบ่มเพาะเต็มกำลังและไม่ซ่อนกลิ่นอายบัญชาโบราณอีกต่อไป เมื่อกลิ่นอายบัญชาโบราณปลดปล่อยออกมาอย่างเต็มที่ร่างใหญ่ยักษ์ที่สามารถค้ำจุนโลกได้จึงปรากฏขึ้นมา วินาทีที่ร่างนี้ปรากฏ ทุกคนภายในระยะหมื่นลี้จึงมองเห็นและเกิดเป็นพลังบัญชาโบราณแผ่กระจายออกเป็นระลอกคลื่นร่างเงาบัญชาโบราณส่งเสียงคำรามสู่ท้องฟ้า ห่อหุ้มร่างหวังหลินจากพลังทำลายล้างของผู้ส่งสารทั้งสองคน พลังทำลายล้างระลอกแรกพุ่งกระแทกใส่ร่างเงาบัญชาโบราณจนเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ร่างเงาสั่นเทาและเผยทีท่าว่ากำลังพังทลายตอนนั้นพลังทำลายล้างระลอกที่สองก็มาถึงแล้วเสียงดังกึกก้องสั่นสะเทือนสวรรค์ ร่างเงาบัญชาโบราณที่เพิ่มพูนพลังด้วยระดับบ่มเพาะขั้นวิบากดับสูญระดับต้นของหวังหลิน กลับพลังทลายในทันทีพอร่างเงาพังทลายพลังทำลายล้างส่วนหนึ่งยังคงเหลืออยู่พวกมันตกกระทบใส่เกราะชั้นแรกของหวังหลินซึ่งเป็นเกราะธาตุดินรูปร่างมนุษย์ ตอนที่ 1888 สาบาน พลังทำลายล้างอันน่ากลัวถูกร่างเงาบัญชาโบราณของหวังหลินต้านทานเอาไว้ รวมถึงร่างกายอันแข็งแกร่งและเกราะธาตุดินรูปทรงมนุษย์อันลึกลับ แม้กระนั้นหวังหลินยังรู้สึกถึงวิญญาณดั้งเดิมกำลังสั่นเทา เขาถูกดันถอยกลับมาหลายหมื่นฟุตจนกระอักโลหิต พื้นที่บริเวณหน้าอกของเกราะธาตุดินเกิดรอยร้าวขนาดเท่าฝ่ามือแต่เกราะไม่ได้แตกสลาย พวกมันต้องการทำร้ายข้าให้บาดเจ็บเพื่อถ่วงเวลา หวังหลินพยายามใช้บิดมิติแต่พื้นที่บริเวณนี้โดนปิดผนึกไปแล้ว แม้จะมีเกราะวิญญาณก็ไม่สามารถข้ามผ่านภูเขาลูกนี้ไปได้ ขณะที่หวังหลินล่าถอยปราณกระบี่ตามเข้ามาอย่างกระชั้นชิด มันสามารถผ่าโลกออกเป็นครึ่งส่วนด้วยกระบวนท่าเดียว หวังหลินพลันเงยหน้าขึ้นมือขวาชกออกไปใส่กระบี่ การเผชิญกับเงากระบี่และวิชาที่ซับซ้อนแบบนี้ใช้กำปั้นจะดีกว่า เงากระบี่สั่นเทาและแตกสลายเสียงดังสนั่น แต่แขนขวาของหวังหลินเกิดอาการด้านชาและเกราะรูปร่างมนุษย์แตกร้าว ปราณกระบี่พุ่งเข้าไปในร่างหวังหลินและกำลังจะระเบิดออกมาแต่หวังหลินฝืนระงับเอาไว้ เขาพุ่งเขาหาชายหนุ่มที่ยืนอยู่บนยอดเขา ชายหนุ่มจ้องหวังหลินด้วยท่าทีเย็นชา เขาคือเมคาสูญสิ้น เมคาสูญสิ้นยกกระบี่ขึ้นมาส่งกระบวนท่าที่สองออกไปกลายเป็นเงากระบี่ผ่าลงใส่หวังหลิน กระบวนท่านี้แข็งแกร่งกว่าของเดิมมากกว่า3 ใน 10 ส่วน หวังหลินโยนกำปั้นออกไปพร้อมเสียงคำราม ปราณกระบี่ครั้งที่สองพังทลายเสียงดังสนั่น เกราะธาตุดินบนแขนขวาของหวังหลินระเบิดไปพร้อมกัน แต่หลังจากกระบวนท่าที่สองพังทลาย เมคาสูญสิ้นปลดปล่อยกระบวนท่าที่สามและสี่ตามมาติดๆ ปราณกระบี่มหึมาทั้งสองพุ่งเข้าหาหวังหลิน หวังหลินตอนนี้อยู่ห่างจากเมคาสูญสิ้นประมาณ1,000 ฟุตใบหน้าเต็มไปด้วยจิตสังหาร เมคาสูญสิ้นหน้าซีดเล็กน้อยตอนที่หวังหลินเข้ามาใกล้เขากัดปลายลิ้นและพ่นโลหิตออกมา โลหิตเปลี่ยนกลายเป็นสีทองและเปลี่ยนกลายเป็นร่างเงากระบี่พุ่งใส่หวังหลิน จากนั้นเขายกแขนขวาขึ้นมาทันทีกระบี่โบราณเต็มไปด้วยกลิ่นอายสูงสักพลันปรากฏ เขาคว้าเอาไว้และกระโจนขึ้นสู่อากาศปลดปล่อยกระบวนท่าสุดท้ายตามหลังเงากระบี่9เล่ม ตอนที่หวังหลินเห็นกระบี่โบราณปลดปล่อยกลิ่นอายทรงอำนาจ เขาสัมผัสถึงร่องรอยพลังมหาชั้นฟ้าออกมาจากมันได้ กระบี่เล่มนี้เหมือนกับประทับสีทองของเขา มันคือสมบัติที่มหาชั้นฟ้าสร้างขึ้นด้วยการควบแน่นวิชา ขณะที่ร่างเงาทั้งเก้ากระบี่เข้ามาใกล้หวังหลินดวงตาส่องสว่างขึ้นมาเขากำลังจะหนีไปใครก็ตามที่พยายามขัดขวางจะต้องอดทนต่อความโกรธเกรี้ยว เกราะบนแขนขวาพังทลายแต่เขายังมีแขนซ้าย แขนซ้ายกำหมัดและโยนกำปั้นออกไปใส่ร่างเงากระบี่ทั้งเก้า มาดูกันว่ากระบี่เจ้าจะแหลมคมกว่าหรือเป็นกำปั้นข้าที่ทนทานกว่าเสียงดังสนั่นกึกก้องไปทั่วภูเขาจนก่อเกิดเป็นพายุพัดใส่อาณาบริเวณ เงากระบี่ทั้งเก้าพังทลายและปะทะกับแขนซ้ายหวังหลิน ทว่าพอเขาเข้าไปได้จนถึงระยะ200ฟุตเมคาสูญสิ้นกำลังจะปลดปล่อยกระบวนท่าสุดท้ายออกมา สมบัติที่สร้างขึ้นจากวิชาของมหาชั้นฟ้าข้าก็มีเช่นกันหวังหลินไม่ได้ใช้แยกราตรี แม้ระดับบ่มเพาะจะเพิ่มขึ้นด้วยเกราะวิญญาณเขาก็ไม่สามารถใช้ได้ถึง2 ครั้งในคราเดียวเขาต้องใช้ในช่วงวิกฤตที่สุด การต่อสู้กับเมคาสูญสิ้นดูเหมือนยากแต่ก็ไม่มากพอให้หวังหลินต้องใช้แยกราตรีเขามองความคิดของเมคาสูญสิ้นและผู้ส่งสารทั้งสองออกการต่อสู้เพียงเพื่อถ่วงเวลาเขา วินาทีที่หวังหลินเอ่ยเสียงดังกึกก้องแขนขวายื่นออกไปปรากฏประทับสีทอง ประทับสีทองปะทะเข้ากับกระบี่โบราณเกิดเสียงดังกึกก้องจนเมคาสูญสิ้นกระอักโลหิตและดูอ่อนแรง กระบี่ในมือแตกสลายเป็นเศษเสี้ยวนับไม่ถ้วนเขากระเด็นกลับลงไปบนพื้นดิน ประทับสีทองของหวังหลินเกิดรอยแตกร้าวลึกแต่ไม่ได้พังทลายมันหมองหม่นลงและหวังหลินเก็บไป จังหวะที่สมบัติทั้งสองปะทะกันคุณภาพของสมบัติและเหล่าวิชาไม่สำคัญเลย ปัจจัยสำคัญอยู่ที่จำนวนพลังแห่งศรัทธาที่พวกเขาใช้เพื่อสร้างสมบัติการสร้างสิ่งหนึ่งจากความว่างเปล่านับว่าเป็นเรื่องลี้ลับอยู่แล้ว เห็นได้ชัดว่าพลังแห่งศรัทธาจากกระบี่ของเมคาสูญสิ้นยังด้อยกว่าประทับสีทองของหวังหลินอยู่หลายขุม หวังหลินยืนอยู่บนยอดเขาและจ้องมองเมคาสูญสิ้นที่ห่างออกไปไม่ไกลนัก โลหิตไหลออกจากปากเมคาสูญสิ้นอย่างต่อเนื่องเขามองหวังหลินและดูพ่ายแพ้ข้าแพ้เขาไม่ได้พูดถึงว่าหวังหลินสวมเกราะวิญญาณกระทิงสวรรค์หรือพูดถึงสมบัติของมหาชั้นฟ้า แพ้ก็คือแพ้แต่เจ้าก็แพ้เช่นกันเมคาสูญสิ้นพยายามลุกขึ้นมองหวังหลินด้วยท่าทีซับซ้อนเกราะวิญญาณของเจ้าใกล้จะหมดเวลาแล้ว พลังทำลายล้างและความพยายามของข้าเพียงแค่ถ่วงเวลาเจ้าไว้ชั่วครู่ เราไม่คิดว่าเจ้าจะผ่านทางมาที่นี่จริงๆเพียงแค่เมคาสูญสิ้นพูดออกมาหวังหลินพุ่งเข้าหาอีกฝั่งของภูเขา เขาไม่ได้ฟังเรื่องไร้สาระพอพุ่งออกมาจึงสะบัดแขน ลำแสงโลหิตทะลุทะลวงผ่านกลางหน้าผากเมคาสูญสิ้นที่บาดเจ็บสาหัส ไร้เสียงกรีดร้องและไม่มีอาการต่อต้านกระบี่โลหิตแทงทะลุศีรษะของเมคาสูญสิ้นและกลับมาหาหวังหลิน เรื่องการตายของเมคาสูญสิ้นหวังหลินไม่มีเวลาตรวจสอบว่าเป็นร่างดั้งเดิมหรือร่างอวตารหรือไม่ เขารู้สึกว่าเหตุการณ์วิกฤตกำลังคืบคลานเข้ามาและความรู้สึกนี้คล้ายกับตอนที่เจอกับฉุยเต้าครั้งแรก หวังหลินกำลังมองจากเทือกเขามาที่ทะเลทรายไร้ขอบเขตซึ่งเป็นพื้นที่ราบที่เห็นได้ทั่วไปในแคว้นเมิ่งตู่แคว้นเกือบ7 ใน 10ส่วนมักจะเป็นเช่นนี้ ลือกันว่าในอดีตเมื่อนานมาแล้วมีเซียนต่างแดนคนหนึ่งมาที่นี่และพ่ายแพ้ต่อบรรพชนเทพเซียนคนนั้นถูกผนึกไว้ที่นี่และมีพลังธาตุดินอันน่ากลัว หลังจากนั้นผืนแผ่นดินก็เป็นแบบนี้ คนผู้นั้นลือกันว่าแซ่เมิ่งพอผ่านไปอีกนานหลายปีจึงกลายเป็นแคว้นเมิ่งตู่สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยกลิ่นอายของแก่นแท้ปฐพีคล้ายกันกับแคว้นมันเขียวซึ่งเป็นแคว้นที่มีแก่นแท้ปฐพีเช่นกัน แมงป่องมันเขียวนั้นเป็นอสูรดุร้ายที่อาศัยอยู่ในพื้นดิน อย่างไรก็ตามมันกลับเต็มไปด้วยกลิ่นอายมารจนยากจะสังเกตได้ ข่าวลือเหล่านี้ถูกบันทึกอย่างละเอียดไว้ในกระดองเต่าที่มอบให้แก่หวังหลิน ความคิดหลายอย่างผุดขึ้นอย่างน่าสนใจแต่เขาไม่มีเวลาคิดมากความ หวังหลินหยิบยืมความเร็วของเกราะวิญญาณเพื่อมุ่งหน้าไปสู่แคว้นเมิ่งตู่ ขณะที่ยังไม่สามารถใช้บิดมิติได้ ยิ่งเขาเข้าใกล้ขึ้นระยะห่างนับหมื่นลี้จึงหดลงอย่างรวดเร็ว พอหวังหลินอยู่ห่างเพียงพันลี้แคว้นเมิ่งตู่จึงอยู่ในระยะสายตา แต่จังหวะนั้นโลกพลันเปลี่ยนสีแสงพร่าเลือนผุดออกมาจากหกทิศทางที่แตกต่างกันเบื้องหน้าหวังหลิน ระลอกคลื่นส่งเสียงกึกก้องพวกมันคือสัญญาณว่าค่ายกลเคลื่อนย้ายกำลังเปิดใช้งานค่ายกลเคลื่อนย้ายเปิดใช้งานอย่างรวดเร็วขณะที่หวังหลินมองเข้าไปร่างหลายสิบร่างปรากฏขึ้นภายในค่ายกลเคลื่อนย้ายแต่ละแห่งปรากฏเป็นร่างนับร้อยและมีกลิ่นอายทรงพลังแผ่กระจายออกมาการเปิดใช้งานค่ายกลทั้ง6แห่งถือเป็นมูลค่ามหาศาลสำหรับแคว้นมารเขียว โดยเฉพาะการที่เคลื่อนย้ายคนจำนวนมากยิ่งมีระดับบ่มเพาะสูงขึ้นยิ่งมีมูลค่ามากกว่าเดิมหากเป็นเซียนขั้นที่3สิ่งแลกเปลี่ยนยิ่งเกินกว่าคำอธิบายใดๆ และเซียนหลายร้อยทั้งหมดนี้ล้วนทรงพลัง การเคลื่อนย้ายพวกเขามาได้ทำให้แคว้นมารเขียวสูญเสียทรัพยากรที่เก็บสะสมมานับแสนปี เดิมทีคนเหล่านี้ซุ่มโจมตีที่ชายแดนของแคว้นกระทิงสวรรค์เพื่อรอคอยหวังหลิน ทว่าเนื่องจากแต่ละคนคาดการผิดพลาดจึงต้องฝืนเคลื่อนย้ายผู้คนมาที่นี่ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนเดียวและยังมีเซียนอีกเป็นจำนวนมากกำลังมาที่นี่เซียนทั้งหมดสวมเสื้อผ้าคล้ายกันแม้สีสันจะแตกต่างแต่มีลวดลายรูปพระจันทร์สีขาวและดำบนเสื้อเหมือนกัน หวังหลินเคยเห็นลวดลายนี้บนกระดองเต่า สัญลักษณ์ที่ว่าเป็นของสำนักอันดับหนึ่งในแคว้นมารเขียวสำนักเต่ามาร การขัดขวางและไล่ตามหวังหลินไม่ใช่ทั้งแคว้นมารเขียวแต่เป็นแค่สำนักเต่ามารแคว้นเมิ่งตู่ห่างออกไปพันลี้แต่สำนักเต่ามารเข้ามาหยุดยั้งหวังหลินความรู้สึกวิกฤตกำลังย่างกรายเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ หวังหลินหรี่ตาแคบขณะที่พุ่งทะยานออกไป เหล่าเซียนนับร้อยได้ปรากฏตัวขึ้นจากค่ายกลเคลื่อนย้ายทั้ง6แห่งขณะเดียวกันต่างโยนบางอย่างเข้ามาหาหวังหลิน ศีรษะของเซียนจากทุ่งยอดนภาจำนวน9หัว ศีรษะของเซียนจากทุ่งยอดนภาจำนวน6หัว ศีรษะของเซียนไร้สำนักขั้นวิบากดับสูญจากทุ่งยอดนภา ทุ่งยอดนภาน้ำเสียงเย็นเยียบเหล่านั้นดังกึกก้องและดังถึงหูหวังหลินจนเขามีอาการสั่นเทา หวังหลินมองศีรษะที่มีท่าทีทนทุกข์เหล่านั้น เขาคุ้นหน้าคุ้นตา เพราะเป็นเซียนที่ต่อสู้เคียงข้างกันมาหลายเดือนในเส้นชีพจรแห่งที่3และอยู่รอดมาด้วยกัน หวังหลินไม่รู้จักชื่อของแต่ละคนแต่เขาจดจำใบหน้าได้ ศีรษะนับร้อยเหล่านี้คือคนจำนวนเกือบครึ่งที่รอดชีวิตมาจากทุ่งยอดนภา เจ้าไม่ชอบศีรษะมนุษย์ใช่หรือไม่ เช่นนั้นนี่คือของขวัญแรกของสำนักเต่ามารที่ข้ามอบให้เจ้า น้ำเสียงประสงค์ร้ายดังกึกก้อง สำนักเต่ามารหากวันนี้ข้าออกไปจากที่นี่ได้ข้าจะกลับมาทำลายล้างพวกเจ้าทั้งสำนัก หวังหลินเผยแววตาประกายแสงมหึมา เขาสาบานไว้ในใจนี่เป็นครั้งแรกที่เขามีความต้องการทำลายล้างสำนักบนแผ่นดินเซียนดารารุนแรงขนาดนี้